การประยุกต์ใช้ IoT ในการเก็บข้อมูลสำคัญเพื่อทำการคำนวณค่าประสิทธิผลโดยรวมของเครื่องจักร ขั้นแรก เรามาทำความรู้จักกับค่าประสิทธิผลโดยรวมของเครื่องจักรกันก่อนนะคะ ค่าประสิทธิผลโดยรวมของเครื่องจักร หรือ โอ อี อี เป็นค่าที่สามารถบ่งบอกศักยภาพของเครื่องจักร และความสูญเสียที่เกิดขึ้นในกระบวนการผลิต การคำนวณค่าประสิทธิผลโดยรวมของเครื่องจักร สามารถหาได้จากอัตราการเดินเครื่อง ประสิทธิภาพการเดินเครื่อง และอัตราคุณภาพ โดยข้อมูลที่ได้จากชุดอุปกรณ์เซ็นเซอร์ คือเวลาทั้งหมดที่ผลิตชิ้นงานจริง และจำนวนชิ้นงานทั้งหมด ในส่วนของข้อมูลที่ได้จากฐานข้อมูล Google Sheet คือเวลาผลิตตามแผนงาน และจำนวนชิ้นงานดี ขั้นที่สองนะคะ ระบบโดยรวมของของชุดอุปกรณ์ต่อมาขั้นที่สามนะคะ ตำแหน่งในการติดตั้งของชุดอุปกรณ์เซ็นเซอร์ บริเวณหมายเลขหนึ่งและสองจะทำการติดตั้งจับโลหะเพื่อทำการจับเวลา เมื่อหัวฉีดขี้ผึ้งเคลื่อนที่เข้ามาหาชิ้นงานเพื่อทำการฉีดชิ้นงาน แต่เนื่องด้วยหัวฉีดขี้ผึ้งนั้นจะเคลื่อนที่เข้าออกอัตโนมัติเพื่อเราทำการฉีดชิ้นงานต่อไป จึงทำการติดตั้งเซ็นเซอร์เพิ่มบริเวณหมายเลขสามเพื่อทำการเก็บบันทึกค่าที่เครื่องจักรทำการฉีดชิ้นงานจริง ไม่รวมเวลาสูญเปล่าที่เกิดขึ้นจากกบนักงาน ต่อมานะคะ การทำงานของชุดอุปกรณ์เซ็นเซอร์ และชุดอุปกรณ์คีย์แพทย์และขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ฐานข้อมูล Google Sheet และการแสดงผล หน้าชีตฐานข้อมูลอุปกรณ์คีย์แพทย์ บันทึกชื่อผลิตภัณฑ์ โดยทำการคัดลอก ยู อาร์ แอล ของไฟล์บันทึกชื่อผลิตภัณฑ์ เปิดไฟล์หน้าชีต Record ทำการใส่สูตรเพื่อนำข้อมูลเข้า กรอกจำนวนชิ้นงานตามออเดอร์ และกรอก takt time จากนั้นนะคะ คัดลอก ยู อาร์ แอล ของไฟล์เซนเซอร์ เปิดชีตเซนเซอร์ นำ ยู อาร์ แอล ที่คัดลอกมาใส่ในสูตรเพื่อนำข้อมูลเข้า จากนั้นทำการเปิดชีต บี ดี ที ใส่สูตรเพื่อแสดงข้อมูลเวลาการทำงานของเซ็นเซอร์ โดยแยกสถานะเปิด ปิด กำหนดเวลาเริ่มทำงานตามแผนงาน โดยเวลารับภาระงานมาจากเวลาปิดการทำงานของชุดอุปกรณ์ ลบเวลาเปิดชุดอุปกรณ์ และเวลาปรับตั้งเครื่องจักรมาจากเวลาเริ่มต้นการทำงานของชุดอุปกรณ์ ลบเวลาเริ่มทำงานตามแผน ต่อมานะคะ ชีต Copy of บี ดี ที แสดงจำนวนชิ้นงานที่ทำการผลิต ชีต Product Time โดยชุดข้อมูลที่ทำการผลิตก่อนจะถูกกำหนดให้เป็น Batch A และชุดข้อมูลต่อมาจะถูกกำหนดเป็น Batch B ชีต Product Time สำหรับแสดงเวลาการทำงาน เวลารับภาระงาน และเวลาปรับตั้งเครื่องจักรของแต่ละผลิตภัณฑ์ ชีต Availability Max ชีตนี้สำหรับการคำนวณค่าอัตราการเดินเครื่องของเครื่องจักรรวม สอง ผลิตภัณฑ์ โดยนำข้อมูลมาจากชีต บี ดี ที มาคำนวณ โดยใช้สูตร เวลารับภาระงาน ลบเวลาหยุดไม่ได้วางแผน หารด้วยเวลารับภาระงาน ชีต Availability Product ชีตนี้สำหรับการคำนวณค่าอัตราการเดินเครื่องของเครื่องจักรของแต่ละผลิตภัณฑ์ โดยนำข้อมูลมาจากชีต Product Time มาคำนวณ ชีต Performance Max ชีตนี้นะคะสำหรับการคำนวณค่าประสิทธิภาพการเดินเครื่อง รวม สอง ผลิตภัณฑ์ โดยนำข้อมูลจากเซ็นเซอร์จับเวลาได้จากชีต Copy of บี ดี ที และคำนวณเวลามาตรฐานจาก Takt Time ในชีต Record โดยใช้สูตร เวลาเดินเครื่องสุทธิหารด้วยรอบเวลามาตรฐาน โดยเวลาเดินเครื่องสุทธิเท่ากับเวลาทั้งหมดที่ใช้ในการผลิตจริงรวม สอง ผลิตภัณฑ์ และรอบเวลามาตรฐาน เท่ากับจำนวนชิ้นงานตาม ออเดอร์ A คูณกับ Takt Time ของผลิตภัณฑ์ A บวกจำนวนชิ้นงานตามออเดอร์ B คูณกับ Takt Time ของผลิตภัณฑ์ B ชีต Performance Product ชีตนี้สำหรับคำนวณค่าประสิทธิภาพการเดินเครื่องของแต่ละผลิตภัณฑ์ โดยนำข้อมูลที่เซ็นเซอร์จับเวลาได้จากชีต Product Time และคำนวณรอบเวลามาตรฐานจาก Takt Time ในหน้าชีต Record โดยใช้สูตร เวลาเดินเครื่องสุทธิของแต่ละผลิตภัณฑ์ หารด้วยรอบเวลามาตรฐานของแต่ละผลิตภัณฑ์ ชีต Quality Max ชีตนี้สำหรับคำนวณค่าอัตราคุณภาพของเครื่อง รวม สอง ผลิตภัณฑ์ โดยนำข้อมูลจากจำนวนชิ้นงานทั้งหมดจากชีต Copy of B D T และจำนวนชิ้นงานตามออเดอร์จากหน้าชีต Record โดยใช้สูตรจำนวนชิ้นงานรวม สอง ผลิตภัณฑ์ หารด้วยจำนวนชิ้นงานทั้งหมด โดยในที่นี้จำนวนชิ้นงาน D เท่ากับจำนวนชิ้นงานตามออเดอร์ เนื่องจากเงื่อนไข บางประการจึงไม่มีชิ้นงานเสีย จำนวนชิ้นงานทั้งหมด เท่ากับจำนวนชุดข้อมูลที่เซ็นเซอร์ส่งเข้าฐานข้อมูล ชีต Quality Product ชีตนี้สำหรับคำนวณค่าอัตราคุณภาพของแต่ละผลิตภัณฑ์ โดยการนำข้อมูลจำนวนชิ้นงานทั้งหมดของแต่ละผลิตภัณฑ์จากชีต Copy of B D T และข้อมูลจำนวนชิ้นงานตามออเดอร์ โดยใช้สูตรจำนวนชิ้นงาน D ของแต่ละผลิตภัณฑ์ หารด้วยจำนวนชิ้นงานทั้งหมดของแต่ละผลิตภัณฑ์ ชีต O E E Max ชีตสำหรับสรุปค่าอัตราการเดินเครื่อง ประสิทธิภาพการเดินเครื่อง อัตราคุณภาพ และค่าประสิทธิภาพการเดินเครื่องของเครื่องรวม สอง ผลิตภัณฑ์ ชีต O E E Product ชีตนี้สำหรับสรุปค่าอัตราการเดินเครื่อง ประสิทธิภาพการเดินเครื่อง อัตราคุณภาพ และค่าประสิทธิภาพการเดินเครื่องของแต่ละผลิตภัณฑ์ ชีต Data Graph A และ B เป็นชีตสำหรับการนำข้อมูลเวลาของเซ็นเซอร์ จากชีตก่อนหน้า มาสรุปกราฟเวลาการทำงานของพนักงานและเครื่องจักรและสรุปผลจากค่าเฉลี่ยเวลาการทำงานของพนักงาน และเครื่องจักรออกมาในรูปแบบแผนภูมิวงกลม ชีต Display ชีตนี้นะคะ จะชี้ว่าได้อะไรออกมา คือ Breakdown Time Setup and Adjustment กราฟเวลาการทำงานของพนักงานและเครื่องจักร แผนภูมิวงกลมแสดงสัดส่วนการทำงานของพนักงานและเครื่องจักร และกราฟ O E E ของแต่ละผลิตภัณฑ์ และของเครื่องรวม สอง ผลิตภัณฑ์